สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี หกสี่ นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก็งวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เด่นศูนย์ไปเนาะ ก็หลุดจุดปุดเลยจะศูนย์ไม่มาสักเม็ดเลยนะคะศูนย์ไม่มาเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า ก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แนวทางก็มาสามตัวนะคะ มาหกตัวก็หนึ่งห้าห้า เจ็ดสองหนึ่ง สี่ตัวก็ห้าเจ็ดสองหนึ่งนะคะ สามตัวบนก็เจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็สองตัวล่างก็ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้านะคะ สำหรับสองตัวล่างเนาะ ถ้าได้หนึ่งกับห้านี่ก็โอเคเลยนะคะ แอดยีนก็ด้านไปหลุดศูนย์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเลยหลุดจุดปุ๊ดไปเลยนะจ๊ะ ไม่มาสักเม็ดเลยนะคะ วันนี้ก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบแปดกันเลยนะจ๊ะ วันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ เจ็ดสองหนึ่ง ยีนได้หนึ่งเจ็ดศูนย์ เพราะว่าแนวทางตัวเองได้มาศูนย์เนาะ ก็เลยได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์พี่น้องจ๋า เสียดายนะคะ ตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบแปดกันเลยนะจ๊ะวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เดือนหกปีหกสี่นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะจ๊ะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก็ให้ตัวเดียวนะจ๊ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ให้เด่นตัวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ก็ให้เด่น ตามนี้เลยนะคะ ก็สำหรับแอดยีนสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็รูดอย่างเดียวจ้ะ รูดอย่างเดียวนะคะ ก็รูดให้เรียบร้อยนะคะ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เน้นตัวชอบนะคะ ก็จะ จะแถมนะคะ แถมสี่ ตัว สี่ตัว แล้วก็สามตัวให้ด้วยนะคะ สี่ตัวนะคะ ยินไม่ได้ลงตารางให้เนาะ เดี๋ยวลงตารางให้ตรงนี้เนาะ เผื่อใครจะไปจับวินเองนะคะ นี่ยินก็จะจับให้เลยนะคะ ชุดสี่ตัวเนาะ หืม ตัวเดียวกันตัวพี่น้องคู่นี้ อืม เกือบลงให้ชุดเดียวกันแล้วพี่น้องจ๋า ให้สามชุดเนาะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัว ให้ห้าชุดเลยนะคะ สามตัว ก็สำหรับท่านไหนที่จะจับวินเองก็ได้นะคะ ยีนจับให้แค่นี้นะคะ สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบก็ แอดยีนสายรูดก็ จวดจาดฟาดบึมรูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า คู่ที่ชอบนะคะ ชอบเบิ้ลด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก็คู่ที่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะจ๊ะ คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ สำหรับแอดยีนสายรูดแล้วก็ รูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ชอบทุก ชอบทุกคู่นะคะ อ่ะตกลงสี่คู่ชอบหมดเลยนะจ๊ะ ชุดสี่ตัว ชอบหมดเลย ก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางในตารางก็สามารถที่จะลุ้นได้เหมือนกันนะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็มีคู่นี้ กับคู่นี้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ